17 นาฬิกานะครับขณะนี้คณะสงฆ์จาริกธรรมได้เดินทางมาถึงวัดหน้าต่างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราเดินกัน 19 กิโลนะครับ 58 กิโล ระยะทางเดินนะครับก็อากาศร้อนมากเลยนะครับตอนนี้ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับกับลูก พระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้เดินทางมาถึงวัดหน้าต่างในแล้ว วันนี้คณะสงฆ์เราจะพักที่วัดหน้าต่างในนะครับ วันนี้เป็นวันเดินที่อากาศร้อนมาก แล้วก็ คณะสงฆ์ มาถึงวัดเย็นนะครับวันนี้ รับน้ำปานะตรงนี้ก่อนครับ แล้วเดินเข้าพักได้เลยครับ โยมเตรียมน้ำปานะแล้วครับ ได้ครับ นิมนต์รับน้ำปานะครับญาติโยมเตรียมไว้แล้วครับ ครับตอนนี้ถึงวัดหน้าต่างในเป็นที่เรียบร้อยโดยสวัสดิภาพ คณะสงฆ์จาริกธรรมได้รับน้ำปานะจากคณะญาติโยมแล้วเดินเข้าพักเลยนะครับ อาจารย์นั่นพักเลยครับตามอัธยาศัยเลยครับ ขออนุโมทนาสาธุกับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ วันนี้เดินทางผ่านร้อน มาถึงที่หมายสำเร็จแล้วอนุโมทนาครับ สาธุครับสาธุ ขออนุโมทนาในความขันติวิริยะความเพียรนะครับที่ได้ ผ่านความร้อนเดินทางมาถึงที่นี่18กิโลนะครับวันนี้ ได้ทดสอบพระคุณเจ้าแล้ววันนี้ นะครับพระคุณเจ้าก็มีขันติในการเดินนะครับ ได้รับการ ทดสอบจากสุริยเทพนะครับ อย่างเต็มที่วันนี้นะครับมาถึงวันนี้ก็ 5 โมงเย็นเลยนะครับวันนี้ถ้าเข้าถึงที่เย็นนะครับแต่ว่าก็ ทุกท่านก็เดินทางเข้ามาสู่ที่พักโดยสวัสดิภาพ นะครับด้วยสีหน้าที่ปิตินะครับยิ้มแย้มไม่มีความเหน็ดมีความเหนื่อยเลยสังเกตได้จากที่สีหน้าของพระคุณเจ้าแต่ละรูปนะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้ หน้านี้เปลี่ยนสีกันแล้ว ตอนนี้ได้หน้าเริ่มเอาหน้าเก่าทิ้งนะครับจะได้หน้าใหม่นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับพระคุณเจ้าจะได้หน้าใหม่นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันว่าหน้าใหม่จะผ่องใสแค่ไหน ขณะนี้นะครับวันนี้สุริยเทพท่านช่วยจัดการใบหน้าของเราให้หมดจดนะครับ ด้วยการ ชะล้างกิเลสหลายๆอย่างตัวหนึ่งออกไปนะครับให้พระคุณเจ้าได้ทดสอบ นะครับสภาวะจิตใจของตัวท่านเองในการเดินวันนี้นะครับ ก็ขอเป็น แรงสนับสนุนนะครับ ให้พระคุณเจ้าทั้งหลายเดินทางให้สำเร็จ ไปถึงประเทศอินเดียและเนปาลนะครับในอนาคตที่จะถึงนี้ นะครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุกับพระคุณเจ้าทุกรูปในโครงการจาริกธรรมในปีที่10นี้ นะครับ
ไปได้วันหนึ่งเนาะก็เป็นข่าวดีอีกวันหนึ่ง เมื่อวาน ไปอยู่ในงานศพ อากาศ ขนาดนั่งในที่ร่มยังเหื่อออกอ่ะ พระคุณเจ้าเดินเหื่อไม่ออกนี่ก็ไม่ใช่เนาะ สบายหน่อย ของผมไม่มีลมเลย เนาะวันนี้ ก็ดีอีกอย่างเมื่อวานอากาศร้อนๆก็ได้ฟังข่าวดี ทางแอร์เอเชียเขาบอกว่าโอ้หลวงพ่อ ถวาย ตัวให้หลวงพ่อแล้วก็พระติดตามอีก สาธุสาธุ ผมก็มานั่งนึกนะ มานั่งนึกว่า นี่คงจะเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งที่ถวายพระคุณเจ้าเนี่ยไม่ได้คิดอะไร อะไรมันก็สะดวกสบายนะ ให้พระคุณเจ้า ทีนี้พระคุณเจ้าต้องฝึกกันนะฝึกกันอย่าคิดว่า เรามาเดินเรามาอะไรมันต้องมาคิดว่าเรามาฝึกกัน ฝึกให้ร่างกายของเรามันแข็งแรงไว้ก่อน ที่เราต้องการจัดระบบตรงนี้เพราะว่า ไปที่อินเดียและอากาศมัน หนาวสุดร้อนสุด โอ้ร้อนนี่ อินเดียนี่ก็เอาร้อนตายนะ เขาไม่ใช่เอาร้อนมีชีวิต นะแต่ว่าเราไปในช่วงจังหวะที่มันก็ไม่ได้ร้อนมากถึงขนาดนั้นแต่มันร้อนมันก็ร้อนหลักแบบบ้านเรา พอช่วงเข้าไปใกล้ๆเนปาลเข้าไปทางกุสินาราไปทางนั้นมันก็จะร้อนแล้วมันเริ่มร้อน ไล่ลั่งเราไป อันนี้ให้เราถือว่าเราต้องมาฝึกกันไว้แล้วก็ น้ำหนักที่ข้องที่เราใช้เนี่ย เพราะว่าไปที่โน้นบางครั้งนี่เราจะต้องถือข้องเราใช้เองทุกๆอย่างนะ ทุกๆอย่างเช่นว่าข้ามด่าน เราก็ต้องถือของเราเอง เพราะว่า ไม่งั้นเขาก็เก็บภาษีของใช้ส่วนตัว มันก็ไม่ถูกต้อง เราก็ต้องถือกันไปถือกันไปโน่น เพราะว่ากว่ารถกว่าอะไรมันจะเสร็จบางทีมันก็นานนะให้พระคุณเจ้าเราต้องฝึก ให้ถือว่าเรามาฝึกกัน แล้วมันได้ดีต่อพระคุณเจ้าเอง เนี่ยมันไม่ได้ดีที่ผม อย่างทำไมผมบางครั้งผมก็ต้องออกไปเดินนะก็เพื่อให้สุขภาพมันแข็งแรงเหมือนกับพวกท่านนั่นแหละ ถ้าไม่เช่นนั้นก็มันก็เหมือนกันธาตุสี่ขันธ์ห้ามันก็อ่อนแอเหมือนกัน นะ มันก็ถ้าเราไม่ออกกำลังไม่ดูแลไม่อะไรก็มันก็ เป็นเช่นเดียวกัน นะไม่มีความแตกต่างกันธาตุสี่ขันธ์ห้า มันจะแตกต่างกันอย่างเดียวกัน คือด้านจิตใจ จิตใจที่เรา ถูกฝึกฝนอบรมกันมาเนี่ย อย่างที่บอกว่าเรามาฝึกจิตฝึกจิตเนี่ยฝึกใจเนี่ยเราเดินเนี่ยทั้งกายทั้งใจเราได้ นะ ทหารก็ฝึกให้เขามีกำลัง แล้วก็เอาไปฆ่าคน เราก็ฝึกเหมือนกัน ฝึกให้มีกำลังให้ใจเราเข้มแข็ง เอาไปฆ่าเหมือนกัน ฆ่ากิเลสเนี่ยความเห็นแก่ตัว ไอ้ความเห็นแก่ตัวเราไม่ค่อยเห็น เราไปฆ่าโน้นนี่ไอ้ความงี่เง่า นะความอารมณ์หงุดหงิดงุนง่าน ไม่ค่อยฟังเหตุผลคนอื่นเงี้ยอันเนี้ยอย่างเช่นว่าเราสวดเมื่อเช้าเราสวดอะไรสวดอานัตเนี่ย เราบรรลุอะไรบรรลุกิเลสอะไรนะความเคยชินก็คือปื้นนั่นเองไม่ทำตาม เพราะปกติเราตามใจตัวเราเองใช่ปะ ตามใจเราทุกอย่างตามไปมันอยากโกรธคนนู้นก็โกรธไป ถ้ามาโกรธคนอื่นน่ะดีไหมเราก็รู้ว่ามันไม่ดี แต่จะโกรธอ่ะ เนี่ยคือความเคยชิน ถ้ามาเรารู้ไหมเราก็ไม่รู้ แต่ถ้ามารู้ไหมว่าโกรธคนอื่นไม่ดีรู้อ้าว อันนี้ไม่ใช่สำนวนไอ้ที่วนไปวกไปวนมาแต่มันเป็นเรื่องจริงของมนุษย์ในโลกเนี้ย ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเป็นอย่างนั้น เรื่องอะไรที่ไม่ค่อยดีกับตัวเองอ่ะมันจะพยายามรักษา แต่เรื่องที่ดีๆที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่พยายามรักษาเอาไว้ไง เพราะว่าจะทำให้ตนเองเนี่ย ต้องตกต่ำ